ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีพบกับ มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2021 นะครับ เรามาเริ่มกันที่ DOW JONES กันก่อนนะครับ ในกรณีที่เป็น Trading View นะครับ ผมใช้ 4 สีนะครับ ก็จะมีสีส้ม สีส้มเป็นเส้น 25 นะครับ Time Frame เป็น Week ก็คือสัปดาห์ สีฟ้าจะเป็น Time Frame 50 นะครับ 50 สัปดาห์ สีเหลืองนี่ก็จะเป็น 100 แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสีม่วง 200 นะครับ DOW JONES เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว ดัชนีเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือปิด ได้ยืนเหนือเขาเรียกว่าทำ all time high นะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือปิดตลาดที่ 35677 นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยที่ ปิดอยู่ที่ 35677 โดยที่สูงสุดอยู่ที่ 35765 นะครับ ทีนี้หลักการในการเข้ามาลงทุนตอนนี้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นการล็อกกำไร รินขายออกมากกว่านะครับ ถ้ามาซื้อตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีความ เรียกว่า มีวิชที่จะเกิดมีการปรับฐานได้มากกว่านะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนนะครับ ก็ผมมองที่แถวโซนประมาณสัก 34,000 นะครับ จนถึงประมาณสัก 33,000 ช่วงนี้นะครับ หรืออย่างน้อยสุดก็จะเป็นสัก 35,500 โดยเลขกลมๆนะครับ 350 34850 หรือส่วนเนี้ยครับประมาณไม่เกิน 35,000 อ่ะง่ายๆนะครับสำหรับ DOW JONES ต่อมา S&P500 นะครับ ก็คล้ายๆกับ DOW JONES นะครับ ก็คือตัวกราฟเนี่ย เป็นลักษณะที่ ก็คือมีจุดทำจุดสูงสุดไปแล้วนะครับ ตรง 4559 นะครับ แต่ว่ามาปิดตลาดวันศุกร์อยู่ที่ 4544 นะครับ เหมือนกันหลักการก็คือเข้าซื้อตรงแถวช่วงประมาณนี้นะครับ ช่วงเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์น่าจะ มีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่แถวสัก 4363 นะครับ หรือถ้าปรับเลื่อนลงมาก็จะอยู่แถวประมาณสัก 4,300 ครับ โดยประมาณนะครับ ต่อมาตัว NASDAQ นะครับ ก็ NASDAQ เนี่ยยังไม่ทำไปแตะแนวต้านเดิมนะครับ หรือประมาณสัก 15,390 หรือ 15,400 ที่ทำเป็นไฮสูงสุดเดิมนะครับ แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่ามันก็มีโมเมนตัมที่ดีนะครับ คืออยู่ในขาขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็มีช่วงปรับฐานลงมาช่วงนี้นะครับ ถ้าใครซื้อทันเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดในความเห็นผมเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะซื้อเนี่ย ก็มองแถวๆช่วงโซนนี้เลยครับ ประมาณสัก 144 นะครับ หรือ 14,500 โดยประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ หรือถ้าเกิดมันย่อลงมาเยอะก็จะเป็นมองไปที่เส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ก็โซนประมาณสัก 14,000 ถ้วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่น่าสนใจในการเข้าซื้อตัว NASDAQ นะครับในดัชนี ต่อมาเรามาดู CSI300 นะครับ เราเห็นว่าหุ้นจีนเนี่ยเริ่มมี sentiment ที่เขาเรียกว่าไม่ทำ low ใหม่นะครับ เพราะว่า low ใหม่ที่เราเคยเห็นเนี่ย low ล่าสุดก็คืออยู่ที่ 4,667 ก็ไม่ต่ำกว่านั้นแหละ ก็มีการ sideway นะครับ อยู่ช่วงต่ำสุดประมาณนี้ก็ไม่เกินอยู่ที่ประมาณสัก 47,000 นะครับ พูดง่ายๆคือยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย 100 วันโทษครับ 100 สัปดาห์มาโดยตลอด แบบนี้ก็มีโอกาสที่สำหรับผมก็คือถ้ามัน sideway แบบเนี้ยโอเคมันคงไม่ได้แบบเป็นขาขึ้นพรวด แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่เนี่ย ก็เริ่มมีความน่าเก็บสะสมนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะลงทุนในจีนโดยที่มีความเชื่อมั่นในจีน แล้วถ้าเกิดใครขยาดแล้ว กังวลเรื่อง regulator หรือทางการจีนก็ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องใส่เงินอะไรเพิ่มแค่มาดูกันว่าบริบทเป็นประมาณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวห่างเสงนะครับห่างเสงเนี่ยชัดเจนนะครับ ก็คือตกลงมาแล้วก็มีการ rebound ขึ้นนะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยก็คือ ตัวจุดต่ำสุดเนี่ยมันยังไม่ไปถึง golden ratio ของ ตัว Fibonacci ที่ผมตีไว้ที่ 23,500 นะครับ มันจบอยู่ที่ประมาณสัก 23,700 นะครับ จากนั้นก็ขึ้นมา แล้วก็ไปชนที่ตัวเส้นของ 075 ของ Fibonacci นะครับ โซนเนี่ยที่เป็นแนวต้านหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ ที่ชนแล้วก็ ไปลุ้นลงเส้นสีเหลืองหรือเส้น 100 สัปดาห์นะครับ เพราะงั้น สำหรับผมเนี่ยคนที่ซื้อมาตรงนี้อยากจะรินขายตรงนี้ก็พอได้นะหมายถึงว่า คือซื้อมาต้นทุนต่ำมากจะขายตรงนี้ก็ได้ หรือ ใครอยากจะสะสมเพิ่มเพราะว่าจุดสูงสุดเดิมมันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ ในบริเวณตรงนี้ผมตีเส้นนี้ไว้นะครับ เส้นเฉียงนี้ไว้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นทั้งแนวรับหรือแนวต้านก็ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าจะถามว่า ฮ่องกงจะกลับมาห่างเสียงเองจะกลับมาเป็นขาขึ้นจริงจังเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าต้องรอให้แท่งเทียนเนี่ยมันผ่านเส้น curve ไอ้เส้นไม่ใช่เส้น curve เส้นความชันนี้ขึ้นไปก่อน ก็คือพูดง่ายๆมันทะลุเส้น 200 สัปดาห์ได้อะผมว่าอันนั้นขาขึ้นค่อนข้างจะแน่แล้ว แต่ตอนนี้มันยังแค่ คือยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นการกำลังจะขึ้นหรือว่ามันเป็น rebound เพื่อลงต่อนะครับ เพราะงั้นถ้าใครอยากจะลดความเสี่ยงเนี่ยก็ผมว่า มารอซื้อแถวสัก 25,000 นะครับ หรือต่ำกว่า 25,000 เช่น 24,000 สำหรับห่างเสียง Index น่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาห่างเสียง Tech ภาพใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามันเกิด คล้ายๆกับเขาเรียกภาพเป็น double bottom นะครับ ก็คือลง ขึ้นลง แล้วก็ตรงนี้ครับ ถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้ หรือตรงเส้นแดงที่ผมตีไว้ได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็น double bottom ซึ่งมันจะกลายเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าถ้า ดัชนีห่างเสียงเทคนะ คือแท่งเทียนเนี่ยทะลุยืนไปได้นะครับ แล้วยิ่งทะลุเส้นค่าเฉลี่ยสีส้มนี้ไปได้นะครับ หรือ 25 สัปดาห์เนี่ย โอ้โห คือประมาณสัก 7150 เนี่ยยืนได้นะ คิดว่าห่างเสียงเทคน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คล้ายๆกับห่างเสียง index ธรรมดา คือมันไม่รู้ว่าขึ้นเพื่อลงต่อหรือว่ามันกำลังจะเตรียมขึ้นนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใคร อยากจะจำกัดความเสี่ยงนะครับ ก็มาซื้อโซนแถวๆนี้ โซนต่ำกว่า 6,200 ลงไปนะครับ แต่ว่าต้องไม่ต่ำกว่า 5,700 ก็คือเนี่ยวิ่งอยู่ในโซนประมาณนี้คิดว่าเป็นโซนที่ต้นทุนน่าสนใจ แต่ถามว่าซื้อตรงนี้ได้ไหมก็ซื้อได้ไม่ได้น่าเกลียด เพราะว่าถ้าเกิดสมมติยกตัวอย่างเช่นใครลงทุนมาช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ การจะลงทุนเข้าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเฉลี่ยต้นทุนที่น่าสนใจช่วงหนึ่ง ต่อมานิเคอีนะครับนิเคอีเนี่ยเราก็จะเห็นภาพนะครับว่า มันมีการขึ้นมาหลังจากที่มีการลาออกนะครับของนายกแล้วก็มีการตกลงหลังจากที่เหมือนกับได้ว่าเหมือนว่าจะได้ผู้นำคนใหม่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วกัน equilibrium หลังจากที่ ข่าวเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเบาบางแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นภาพของ ดัชนีญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมาวิ่ง sideway นะครับ sideway ก็คืออยู่ระหว่างประมาณสัก 29,000 จนถึงประมาณสัก แถวๆโซน 28,000 นะครับวิ่งอยู่โซนนี้ เพราะงั้นโซนแรกที่น่ารับก็คือโซนต่ำกว่า 28,000 นะครับถ้าอยากจะซื้อนะครับแล้วก็ 27,000 ส่วนถ้าใครอยากจะขายก็มองไปที่ 30,000 31,000 นะครับเป็นโซนที่น่าขายสำหรับหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีญี่ปุ่นนิเคอีนะครับ ส่วนเกาหลีเกาหลีก็หลังจากที่ขึ้นพรวดเข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ จากนั้นมาก็นิ่งนิ่งสนิทเหมือนเป็น sideway นะครับ sideway ก็คือวิ่งระหว่างแถบ 2,900 นะครับจนถึง 3,300 จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมตี trend line แล้วก็หลุด trend line นะครับแล้วก็หลุดอีกนะครับก็คือหลุด trend line แล้วก็หลุดค่าเฉลี่ยของเส้นเฉลี่ย 50 สัปดาห์นะครับตอนนี้ก็มาจ่ออยู่แถวตรงฟิโบนัชชี 0.786 นะครับตรงนี้ ผมว่าโซนนี้โซนอยู่ระหว่าง 2,900 จนถึงประมาณสัก 3,000 ถ้วนเนี่ย ซื้อได้ จริงๆโซนนี้ยังซื้อได้เพราะว่ามันเป็นโซนอยู่แถวโซนนี้ครับคือมันมี upside ที่ยังน่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณสัก 10% เนาะ ส่วน downside เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันขึ้นมาเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยลงเยอะเท่าไหร่ ผมคิดว่า downside แย่สุดเลยนะเอาแบบแย่สุดเลยก็อยู่ประมาณสัก 13% นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยไม่อยากรับ downside เยอะก็จะลองลงมาให้มันอยู่สักตรงนี้ก็ได้นะครับสัก 2,900 เพื่อให้ upside เราเนี่ย มีมากกว่า downside นะครับจะคิดแบบนี้ก็ได้สำหรับหุ้นเกาหลีนะครับแต่ตรงนี้ผมว่าซื้อได้ไม่น่าเกลียดนะครับ ต่อมา SENSEX นะครับ SENSEX นี่เป็นดัชนีเดียวที่ใน EM ที่มันอุ้งขึ้นแบบ คือเรียกว่าแทบไม่ย่อเลยครับคือการย่อมานิดเดียวคือแตะเส้น 25 สัปดาห์แล้วก็ขึ้นต่อนะครับแล้วก็อยู่ sideway แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ขึ้นต่อดูทรงอย่างนี้แล้วเนี่ย คือใจผมไม่อยากให้ซื้อนะก็คือใครมีของก็ถ้าเกิดใครเคยขายช่วงนี้ไปแล้วยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็ปล่อย run ไปก่อนนะครับปล่อย run ไปเรื่อยเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะมัน break new high ตลอดเลยครับนะครับสำหรับตัว อินเดียใครจะซื้อไม่ต้องซื้อรอไปก่อนนะครับนี่หลักการก็ง่ายๆประมาณนี้ ส่วน SET 50 นะครับไม่ใช่ดิ SET โทษ SET ธรรมดาใน SET 50 ก็ผมตีกรอบไปนะครับ มันก็คงยังอยู่ในช่วงโซนขาขึ้นอยู่นะครับก็คือไม่ทำ low ใหม่แต่ว่าตรงนี้เราจะสังเกตเนาะ ตรงนี้มีความน่าสนใจว่ามันอยู่ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว เป็นเขาเรียกว่า sideway บางๆแล้วกันถ้าเกิดดูภาพนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คือตอนนี้หุ้นไทยเนี่ยมันอยู่ในโซน ประมาณ 1,590 นะครับ จนถึงประมาณ 1,656 มันก็วิ่งอยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหนสักทีนะครับ โดยที่ ผมว่าถ้ามัน sideway อย่างเงี้ยก็น่าสนใจ คือ sideway อย่างนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่ที่อย่างน้อยคือโมเมนตัมมันไม่ลงนะครับ แต่ขึ้นไหมบอกไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่มี story มารองรับให้มันขึ้นได้ อย่างเช่น ตอนนี้เรามีข่าวเปิดประเทศใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบรับยังไง คือจริงๆแล้วไม่ควรขึ้นนะ เพราะมันเป็นข่าวดี แต่ก็ มันก็จะมีผลประกอบการใช่ไหมที่กำลังจะทยอยประกาศออกมา ถ้ามันดีตามหรือว่ามีแนวโน้มฟื้นตามเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่ทำให้หุ้นไทยเนี่ย พอขึ้นไปต่อได้ก็อย่างน้อยก็รอลุ้นนะครับที่ 1,655 เนี่ย ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็จะไปที่ 1678 หรือ 1680 นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปถึง 1,700 ได้หรือ 1,720 ก็มองกันเป็น step นี้ไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆ คือถ้าใครอยากซื้อตอนนี้ผมว่ามันเฉยๆนะ มันสูงแล้ว คือเป็นแนวถือต่อแล้วรอขายมากกว่า ถามว่าตรงนี้ขายได้ไหม ถ้าไปชน 1656 คือประมาณโซน 1650 นะ 1655 มันยังไม่ขึ้นต่อ ผมว่าก็ลินล็อกกำไรออกไปบ้างก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็เวียดนาม 30 นะครับ VN30 หลังจากทะลุสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยมตรงนี้ทะลุแท่งเขียวยาวปรึ๊ดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปชนกับแนวต้านตรงนี้เห็นไหม ชนกันแบบ โอ้ ชนกันเป๊ะเลยนะครับ จากการชนต่อมาเนี่ยก็มีแรงเทขายนะครับ ก็คือมันเหมือนไปต่อไม่ได้เนาะ ทีนี้ถ้ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะลงมาย่อนะครับ ย่อได้ตั้งแต่2ระดับก็คือโซนสีส้มนะครับ 1458 โซนที่2ก็คือไอ้ตรงสามเหลี่ยมที่เราตีไว้นะครับ สามเหลี่ยมที่เราตีไว้ก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็อาจจะลงมาย่อพักแถวๆนี้ได้นะครับ ก็จะอยู่ในโซนประมาณสัก 1439 เพราะงั้นถ้าใครอยากจะโอ้รอไม่ไหวแล้วอยากจะซื้อเลยนะครับ ก็ 1450 นะครับ 1440 ตรงนี้เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้ เอาเป็นว่าต่ำกว่า 1480 นะซื้อได้ไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปรับอีกไม้หนึ่งที่ 1350 เลยนะครับ ถ้าเกิดลงมาเยอะนะครับ 2 โซนนี้น่าสนใจสำหรับ ดัชนีเวียดนามนะครับ มาต่อกันที่ Sto 50 นะครับ Sto 50 เนี่ยหุ้นยุโรปใหญ่ เราจะเห็นว่ามันก็เป็นขาขึ้นเนาะ ขึ้นเสร็จย่อ แล้วก็ไม่ทำโลต่ำกว่าเดิมนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ทำไฮใหม่ เพราะงั้นแนวต้านสำคัญของหุ้นยุโรปตอนนี้ จะเปลี่ยนไปเป็นแนวนี้นะครับ 4254 หรือ 4255 โดยประมาณนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ขายเลยนะครับ มันขึ้นไปทดสอบแนวนี้จะรีนออกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกอยากจะรอลุ้นก็รอมันทะลุขึ้นนะครับ แล้วก็ไปรอที่แนวต้านใหม่ที่ 4327 ก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากซื้อเพิ่มนะครับ ผมแนะนำโซนนี้ 3,000 โทษครับ โซน 4,000 ถ้วน อันนี้โซนแรกนะ โซนที่2 ก็คือประมาณ 3,700 นะโซนเนี้ย 3,700 3,800 3,900 นะครับ คือโซนของเนี้ยน่าสนใจ ซึ่งถ้า เราตีตรงนี้เนาะ อ่ะ มันก็จะเป็นโซนที่ มีความสามารถมีความที่เก็บได้นะ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับถ้ามีการย่อลงมาสักโซนต่ำกว่า 4,000 ก็คือสัก 3,900 เนี่ยก็น่าสนใจนะครับหรือจะรอไปสัก 3,700 3,800 ก็ได้นะครับแล้วแต่จะลงทุนแต่ผมมองว่า 4,000 ถ้วนเนี่ยได้ไม้หนึ่งนะครับต่อมาก็สัก 3,800 3,900 ก็ได้ไม้หนึ่งนะครับ ต่อมา STOXX600 นะครับหุ้นเล็กของยุโรปคล้ายกันเปียบเลยนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันก็คือมันจะมีจุดสูงสุด ไฮเก่าเนาะที่ยังไม่ทะลุก็คือโซนนี้ อยู่ที่ประมาณสัก 476 นะครับโซนนี้นะ ทีนี้ถ้าอยากจะรับก็รับที่โซนสัก 452 นะครับ โซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจ ครับประมาณนี้เนาะ ถ้าตรงนี้หลุดไปก็จะเป็น 434 นะครับสำหรับตัวดัชนีหุ้น STOXX600 ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ แนวทางดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็โดยภาพรวมเราก็จะเห็นส่วนใหญ่ไปทางขึ้นนะครับหรือเตรียมรอจะไป break high เดิมนะครับ ก็มุมมองก็ส่วนใหญ่เป็นตลาดขาขึ้น ก็ยังไงก็ อาจจะถ้าไม่รีบร้อนก็อาจจะเฝ้าหน่อยนะครับไม่ต้องรีบแบบไปซื้อเลยถ้าเกิดใครอยากจะจับจังหวะส่วนถ้าใครจะ DCA ก็ทำตามนั้นไปได้ครับแนวโน้มก็ยังเป็นคงขาขึ้นอยู่นะครับส่วนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิป หน้านะครับในสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ